Starting Record สวัสดีครับ พวกผมนะครับ ลามิสคุงนะครับ ใน map Garry's mod นะครับ map ผีสักแบบเลยครับจำชื่อไม่ได้ครับ map ส้นตีนอะไรไม่รู้นะครับ ก็เดี๋ยวมาลองเล่นกันเลยนะครับ มา เดี๋ยวมีเปลี่ยนโมเดล skin ไหมโอ้โหแหลกอะไรวะเนี่ยอ๋อแหลกลงข้างล่างนะครับซาโตชิละกัน กดอะไรอ่ะ E อุ้ย Horror Ween Part 1อ่ะ map สร้างโดยอะไรใครไม่รู้ครับ ช่างมัน Time Halloween R 2017เอ้ย2017ถูกแล้ว Home Where on Earth ทิศเหนือ เฮ้ย เสียงกระดิ่ง ฮะ อะไรอ่ะ อุ้ยหมาโมหนูของแท้ พิจ้า อะไรอ่ะ I am not lazy I just too passive เนี่ยช่างมาถึงอ่านไม่ออก ใครโทรมาวะ เดี๋ยวดูความแป๊บ พิซซ่าเหรอ หน้าพุซซี่เฮ้ย อะไรวะน่ะ ขวดไฟ โอเค ห้องนี้ ถังขยะ ฮัลโหล มีใครเปล่า ใครมันโทรมาวะ ดูก่อนเช็คก่อนมีของอะไรเปล่า ผมเปิดไฟปิดไฟ โฮ้ย รออะไรเนี่ย สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมครับ อีแพนเค้ก เอ้าไม่ใช่ โอ้โหเฮียเหม็นกรึ้มแน่อุ้ย อยู่ตัวครับ มีมารยาท ใครโทรมา อยู่ไกล
Yo, dude, it's me, Lucifer.
เฮ้ยลูซิเฟอร์
There's some fucked up shit going on in our neighborhood, bro.
เนี่ย
There's like ghosts and shit. Come visit me, man. Man, I need you.
พูดอะไรวะฟังไม่รู้ เรื่อง
My house number is 666, but you already know that.
666 ไอ้เฮซาตาน คัสออฟเดอร์ โอ้ย พิซซ่า หลังนี้ไม่ต้องมีผีนะครับ ไม่เอาอ่ะ ฮาโลวีน กูกลัว อะไรปะเนี่ย ตกใจหมด คืออะไรอ่ะ เก็บอาวุธไม่ได้ด้วย กลัวว่ะ อยู่เป็นกำลังใจให้กันกันนะครับผมกลัวจริง เชี่ยหลังบ้าน ปิดก่อน สัส ใครจะกล้าลงวะ สำรวจบ้านก่อน เดี๋ยวห้องเนี่ยห้องอะไร แต่ animal ไอ้เข้าเปิดไม่ได้เหรอลงไปข้างล่างสินะ กูต้องออกไปข้างนอกใช่ไหม เอาไงดี ไปนี่ก่อนละกัน เชี่ยหลังบ้าน ไม่มีส้นตีนเลย อะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ อ๋อเสียงสะท้อนเดิน ปิดก่อน โอเค ข้างนอกไม่มีอะไรนะ ไปเปิดประตูไปข้างนอก ผีจ๋า แม่งเสียงดัง โห แล้วมีกูคนเดียวเหรอวะ อ๋อไปหาเพื่อน Waiting jump scare ระวัง jump scare ไอ้เหี้ยแล้วมึงตกแต่งบ้านโคตรสยอง อันนี้มาแบตเตอรี่เหรอ เก็บดิฮัลโหล <sighs> รีเสียงแป๊บ น่ากลัวน่ากลัว ตู้ไปรษณีย์ อะไรอ่ะ มาเตรียมจำสแกร์นะทุกคน กลัวว่ะเฮ้ย สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหม สวัสดีครับ โอ้โห jump scare มาได้เลย jump scare มาได้เลย ไอ้เหี้ยไม่มาที มีเทียนด้วย เชิงเทียนก็สวย <gasps> แม่มึงอะ ไอ้เหี้ย เอาไงดีวะ กลับไปกูตายแน่ มา ต้องไปให้สุด โอ้โห เปิดให้กูเองด้วย ทางนี้ไปไม่ได้ โอ้ย เฮ้ย ชิบหายแล้ว เอาไงดีเนี่ย เตรียม jump scare ทุกคน อ้าว ออกไปไม่ได้ แล้วให้ไปทางไหนเนี่ย โอเค เตรียม jump scare นะ แค่เรากลับไปบ้านเราได้เลยอ่ะ jump scare แน่ รอนะ เรา jump scare นะทุกคน jump scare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  ไอ้เหี้ยไม่มาไอ้สัส ชิบหายมีกลวย jump scare jump scare jump scare Look before ตรงข้าม jump scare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  โอ้ยไม่ไหววะ ผมกลัวทุกคนจบคลิปนี้แค่นี้ก่อน เชี่ยปวดจิตจริง